สิ่งที่ สำคัญ ที่สุดในชีวิต ของเราทุกคน ก็มีสุขกับทุกข์ ถึงไม่ว่าสิ่งเหล่านี้สำคัญ ที่สุดแล้วเป็นสิ่งที่เรา ไม่ค่อยจะเอาใจใส่ ศึกษา เท่าที่ควร เรามักจะ งมงายในเรื่องความทุกข์งมงายในเรื่องความสุข เพราะไม่เคยได้ ศึกษาไม่เคยได้ฝึกตนเพื่อให้รู้ทุกข์ ตามความเป็นจริงไม่ได้รู้สุขตามความเป็นจริง ที่ว่ารู้ตามความเป็นจริง ก็สำคัญก็รู้ว่า ทุกข์เกิดอย่างไร ทุกข์ดับอย่างไร ความสุขเกิดขึ้นอย่างไร ดับก็ดับอย่างไร แต่เรา ยอมรับว่าเรา ต้องการชีวิตที่ ปราศจากทุกข์หรือมีทุกข์ให้น้อยที่สุด ต้องการชีวิตที่มีความสุขให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นได้ เราก็น่าจะหันมาสนใจศึกษา ว่าเหตุปัจจัยที่ทำให้ความทุกข์เกิดขึ้น มีอะไรบ้างเหตุปัจจัยที่ทำให้ความสุขเกิดขึ้นมีอะไรบ้าง ในทาง พุทธศาสนา เราก็มี วิธีการ ค้นคว้า เพื่อจะได้เข้าใจเรื่องสุขเพื่อจะเข้าใจเรื่องทุกข์ ไม่ใช่เข้าใจเป็นทฤษฎีเป็นปรัชญา แต่เข้าใจเป็นประสบการณ์ตรง วิธีนี้ก็มีหลายชื่อเช่น นั่งสมาธินั่งวิปัสสนา นั่งภาวนาอะไรเป็นต้น ก็คือสิ่งที่เรากำลังทำกัน เดี๋ยวนี้นั่นเอง พอเราจะดู ความทุกข์จะดูความสุข จะดูความเกิดขึ้นดับไปของทุกข์ความเกิดขึ้นดับไปของสุข เราต้องตัด สิ่งแวดล้อม ที่ จะรบกวน ออกไปชั่วคราว ภาระหน้าที่ต่างๆเราก็วางไว้ชั่วคราว ความคิดเรื่อง ทางบ้านความวิตกกังวลต่างๆความอยากความกังวลความกลัวอะไรทั้งหลาย เปรียบเทียบมันเป็นกระเป๋า เดินทาง เมื่อเราเข้าไปในลิฟต์ ก็คงไม่จำเป็น ต้องถือกระเป๋า อยู่ในลิฟต์ เราก็วางกระเป๋า ไปถึง ชั้นที่เรากำลังเดินทางออกจากลิฟต์เราก็เลย ยกกระเป๋าเดินทางเดินออกไป นั้นการอยู่ในลิฟต์ก็เปรียบเทียบกับการทำสมาธิกระเป๋า เหมือนความคิดต่างๆไม่ต้องเป็นห่วงหรอกมันก็ยังอยู่กับเรา ไม่ได้หนีไปไหนเท่าไหร่ นั้นวางไว้ก่อน เรามาสนใจเรื่องกายเรื่องใจ เพราะธรรมชาติของทุกข์ธรรมชาติของสุข นั้นเราจะไม่เข้าใจนอกเหนือจากเราคุ้นเคยกับการ ดูกายดูใจของตัวเองในปัจจุบัน ในเบื้องต้น เราจึงกำหนด สิ่งใดสิ่งหนึ่ง เป็นอารมณ์ ท่านให้ชื่อว่าอารมณ์กรรมฐาน เช่นลมหายใจ แล้วงานในเบื้องต้น คือการสร้างความสัมพันธ์ ระหว่างจิต ตัวรู้ กับลมหายใจสิ่งรู้ ในลักษณะที่ กิเลสซึ่งเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ไม่สามารถครอบงำจิตได้ ต้องการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างจิตตัวรู้ กับลมหายใจสิ่งรู้ ในลักษณะที่คุณธรรมต่างๆจะเกิดขึ้น ในจิตใจของเราได้เริ่มตั้งแต่สติ สัมปชัญญะ ฉันทะความพอใจในการกระทำสันทุฏฐิความ ความสันโดษอยู่กับ ลมหายใจ นั้นการเราไม่ได้นั่งสมาธิเพื่อให้จิตผ่อนคลาย ความผ่อนคลายก็เป็นผลพลอยได้ แต่เป็นมารของเราได้เหมือนกันเพราะถ้าเราเพลินอยู่กับความผ่อนคลาย จะง่วง สติจะขาดไป เราต้องการหาความ พอดี ระหว่างความเพียรความพยายาม และความผ่อนคลาย ในโลกเวลาทำงานตั้งอกตั้งใจทำงานมักจะเครียด ขยันได้ แต่ความขยัน มักจะมีความเครียดตามมาหรือเป็นเงาตามตัว เวลาเราพักผ่อน ความพักผ่อนความผ่อนคลายนั้นมักจะมีความขี้เกียจความประมาทเป็นเงาตามตัว และเราก็ยังขยันไม่เป็น พักผ่อนไม่เป็น แต่การภาวนาเป็นโอกาสที่จะฝึก ให้ทำความเพียร อย่างผ่อนคลาย มีทั้งความขยัน มีทั้งความ ผ่อนคลายพร้อมกันนะ ในการภาวนาเบื้องต้น ไม่ต้องคาดหวัง ให้จิตใจอยู่กับการสร้างเหตุ มากกว่าผล แต่จิตใจสงบ ก็รู้ตัวอยู่ในความสงบ จิตไม่สงบก็รู้ตัวอยู่ในความไม่สงบ เพราะการทำความรู้ความเข้าใจในสิ่งที่ไม่สงบอยู่ในจิตใจเนี่ยมีประโยชน์มากเหมือนกัน มันถือว่าการภาวนาและการศึกษา เป็นการฝึกตน เป็นการค้นคว้า เป็นการทำความเข้าใจกับชีวิต ในเบื้องต้นเราอยู่กับลมหายใจ ตรงจุดใดจุดหนึ่ง จะอยู่กับลมหายใจยังไงถึงจะเหมาะ จะอยู่กับการสัมผัสของลมหายใจเข้า การสัมผัสของลมหายใจออกในจุดใดจุดหนึ่งของกายเช่นที่ปลายจมูกเป็นต้น หรือจะใช้คำบริกรรมไว้ก่อนหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ ถ้าเราใช้คำบริกรรม ต้องให้คำบริกรรม อยู่ตลอดลมหายใจเข้าตลอดลมหายใจออก ถ้า ลมหายใจเริ่ม ยาวและเริ่มตื่นเริ่มแผ่วเบานั้นต้องปรับสติปรับการบริกรรมให้พอดี เราจะนับลมหายใจ แล้วก็หาข้อวัดปฏิบัติที่เหมาะกับตน แต่เป้าหมายก็คือ การให้จิตใจยอมให้จิตใจ พอใจ ให้จิตใจสันโดษอยู่กับลมหายใจ ให้ตื่นรู้อยู่ในปัจจุบันด้วยลมหายใจด้วยลมหายใจ แต่จิตเริ่มจะเบลอเบลอเริ่มจะเพลิดเพลิดเพลิน ไม่ใช่แล้วต้องตั้งสติขึ้นมาใหม่ อย่าปล่อยให้ เสียเวลาเปล่าๆกับการ เอาเรื่องในอดีตเรื่องในอนาคตมาคิด อยากจะคิดเรื่อง เรื่องอดีตอนาคต ก็มีเวลาเยอะ แต่เวลานี้ไม่ใช่เวลา